สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชม พระผงนะครับพระผง สักสองรุ่นนะครับสองเหรียญ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ พระผงรุ่นนี้นะครับก็คือ พระผง เนื้อใบลานหลวงปู่เดิมนะครับ วัดสวนหมากพระลาราม หมู่ที่หก ตำบล โมกขลานนะครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันสักเล็กน้อย เหรียญนี้ผมก็ได้มานานแล้วนะครับไม่ ไม่ต่ำกว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบสิบกว่าปีแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็ เป็น หลวงปู่เดิมนะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับ หลวงปู่เดิม เนื้อผงใบลานนะครับสีขาวนี้นะผม เวลา ประเพณีสงกรานต์นะครับผมช่วง สงกรานต์ผมก็จะทำน้ำหอมนะครับมา มาสรง น้ำ นี้พระบรมธาตุ ด้านหลัง เหรียญนี้เป็นเนื้อใบลาน นะครับ เหรียญนี้น่าจะได้มาจากมีมีคนให้มานะครับผมก็จำไม่ได้ ก็ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ทวด รุ่น มหาราชนะครับวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับเดี๋ยวเรามาชม กันในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอแนะนำ เหรียญหลวงปู่เดิม นะครับก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะ แนะนำเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นมหาราช ครับในคลิปต่อไปก็ ผมก็ขอให้ท่านนะครับช่วย กดถูกใจนะครับกด ติดตามนะครับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ